สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อ มาเบิ่งบรรยากาศสดชื่นสดชื่นอยู่สวนของคุณครูนะคะ อันพอได้กินเนี่ยก็คือต้นดอกแคได้เก็บทุกมื้อทุกมื้อนะคะ ภูมิใจเป็นดอกแล้วนะคะ เป็นดอกแล้วนะคะ <laughs> นะคะ เป็นบรรยากาศสดชื่นสดชื่น ดอกบัวก็กำลังเป็นดอกเนาะ แต่ว่าตอนแลงพุ้นละเนาะ เพิ่นจั่งสิบาน อู้ สองดอกพุ้นนะคะ ผักที่ปลูกไว้กะ โอ้ย มาลองตองแตงนะคะ มาลองตองแตงเลย โครงการโปรเจกต์ตั้งต้นกระต่าย เพราะว่าหนึ่งล่ะ อุ้ย เนี่ย เห็นบ่ มดคันไฟขึ้นไป เพิ่นก็หลบหลีกนะคะ บางต้นก็ตายไปเลย โอ้ย บ่ได้กินละค่ะ บ่ได้กิน แต่ว่าก็เป็นหยังเนาะ ปลูกเล่นปลูกหัวไป มาเว้าเรื่องหมอลำม่วนๆ เนาะ ดีใจกับน้องมานะเด้อ ได้ชุดใหม่สีแดงมาคือหล่อแท้เนาะ มาคือหล่อคักหล่อแน่แท้ล่ะ ฮ้องเพลงกะม่วนนะคะ ฮ้องเพลงกะม่วน ออกฉากใดลำใดกะพ่อๆ แม่ๆ ให้กำลังใจล้นหลามด้านหน้าเวที เก็บทิปเก็บมาลัยต่างๆ นะคะ แต่ละมื้อแต่ละวันล้นคอเนี่ยก็คือโอกาสและจังหวะชีวิตที่โชคดี มีบุญมีวาสนานะคะ ฟ้าประทานพรเสียงดีเสียงก้องกังวานมาพร้อมกับรูปร่างหน้าตาที่ดูดีมีสง่าเนาะ เพราะฉะนั้นพ่อๆ แม่ เอฟซีก็โอ้ยหลงฮักหลงแพงหลายนะคะ เบิ่งสวนครูไปนำเด้อ แปนอืดเติด <laughs> แต่ว่ากับผู้สร้างผู้หญ้าขึ้นแล้วมันบ่เขียว โอ้ยนะคะ เป็นที่นัดพบของสุนัขทั้งหลายแหล่เด้อ ตอนนี้มีแต่ฮอยตีน ฮอยควัด ฮอยข่วนเพิ่นเนาะ ปกติกันมาที่หนึ่งมาสำรวจมื้อนี้ เอ้า บัดนี้เห็นเพิ่นมาฮ้องเพลงใส่ไมค์ใหม่ กะพ่อๆ แม่ๆ เพิ่นกะใจละลายเนาะ ใจได้ไมค์กับไมค์ ได้จากพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเพิ่นสนับสนุนกันมา เพราะฉะนั้นกะความหยังก็โชคดีของน้องนี่ โอ้ จะแม่นหลายเนาะค่ะ มาเทื่อที่แรกใส่ส่งนักเรียนอยู่แหม ใส่เสื้อนักเรียนมา บ่ทันมีชุดเสื้อผ้าเปลี่ยน ทุกคนก็เห็นใจสงสาร จนคุมื้อนี้เพิ่นมีเบิดซุแนวเด้ มีเฮือนหลังบักใหญ่นะ คุณครูการันตี แล้วก็สร้างมาได้อย่างสวยงามโมเดิร์นอีกบาดนี้ มีรถได้นั่งได้ขับ แล้วก็มีโครงการใหม่ ขนข้าวขนของเป็นรถตู้ เพิ่นก็สิได้ของเพิ่นคือว่าเนาะค่ะ อยากได้อิหยังว่าแต่เอ่ยแต่กล่าว พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นก็ซื้อให้ เต็มใจที่จะให้กับน้อง นั่นก็คือความโชคดีของเพิ่นนะคะ หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็ไปให้กำลังใจนะคะ ยามใดเนาะสิมาสกลนครสิได้พ้อกันเด้อบักหล่าเด้อ คึดฮอดคือกัน อยากไปหอมแก้มน้อยๆ นะคะ อ้างพ่อๆ แม่ๆ เพิ่น <laughs> นะคะ จั่งใดคุณครูก็ให้กำลังใจ เอา เฮ็ด เมื่อมีหยังก็ วันเวลามันเปลี่ยนไปนะคะ ใจเฮาบ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อ ยังคือเก่าแม่นบ่คุณยายจ๋านะคะ แล้วก็พ่อแม่หลายๆ คนฟังเพลงม่วนๆ ถ่ายคลิปกับคุณครูเนาะค่ะเนาะ
นักสู้ผู้พานจากบ้านจากเรือนมาไกล ตั้งปณิธานเอาไว้ ในใจอยากเป็นหมอลำรูปผมไม่หล่อเนื้อตัวทั้งแหลกทั้งดำยังมีเสียงพอช่วยคำเป็นใบเบิกทางสร้างฝัน ไหว้ปู่ผู้พานลูกหลานสิมาขอ พร กราบปู่กราบย่าขอ พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน บักลาไปเด้อไปเป็นหมอลำอย่างที่ต้องการได้ดีสิมาสร้างบ้านบ่ลืมผู้พานสักคน อดเอาเด้อลาคำเว้าคำจายามหมิ่น แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี่อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคนด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่ คนนี้ ฝากไว้ในใจ FC คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อยฮักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลงกราบแฟนทุกคนทุกแห่งด้วยความฮักแพงผู้บ่าวผู้พาน อดเอาเด้อลาคำเว้าคำจายามหมิ่น แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี่อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคนด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัย หมอลำน้องใหม่ คนนี้ ฝากไว้ในใจเอฟซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิด อย่าคิดเปลี่ยนแปลง กราบแฟนทุกหนทุกแห่ง ด้วยความฮักแพง ผู้บ่าวผู้พาน